สวัสดีค่ะ ยายเจมาแล้วนะคะ เลขดับ 2 ตัวล่างสำหรับคลิปนี้นะคะ สำหรับเลขดับ 2 ตัวบนยายเจให้ไปแล้วนะคะ ไปดูคลิปอีกคลิปหนึ่งนะคะ สำหรับคลิปนี้เป็นเลขดับ 2 ตัวล่างค่ะ ก่อนที่จะมาดูว่า 30 ธันวาสิ้นปีนี้ เลขดับ 2 ตัวล่างยายเจให้ตัวไหนบ้าง เราไปดูผลงานยายเจตอนงวดวันที่ 16 ธันวาคมกันก่อนดีไหมคะ 16 ธันวาคม ยายเจให้เลขดับ 22 ตัวนะคะ 22 ตัว เลขออก 2 ตัวล่างอะไรคะ 85 ใช่ไหม เป็นไงคะ เลขดับของยายเจ 22 ตัวที่ยายเจให้ไป ดับทุกตัวนะคะ ออก 85 นะคะ เพราะฉะนั้นเรามาดูกัน พิเศษสิ้นปี ยายเจให้เลขดับ 2 ตัวล่าง ถึง 27 ตัวนะคะ เรามาดูกันว่า 27 ตัวที่เราไม่ต้องซื้อไม่ต้องลุ้นนะคะ มันมีตัวไหนบ้าง 2 ตัวล่างนะคะ ของงวดวันที่ 30 ธันวาคมค่ะ ตัวแรกนะคะ 92 44 ดับนะคะ 55 28 24 25 88 08 04 05 และ 14 ค่ะ แถวนี้ดับเฉพาะตัวตรงเช่นเดิมนะคะ ไม่รวมตัวกลับแถวนี้นะคะ ส่วนอีก2แถวจะดับทั้งตัวตรงและตัวกลับ มีตัวไหนบ้างเรามาดูกันนะคะ 45 54 ดับนะคะ 85 58 48 84 12 21 02 20 03 30 07 70 และอีก 2 ตัวที่ดับคือ 27 72 ค่ะ เพราะงั้นทั้งหมดเลขดับ 2 ตัวล่าง 27 ตัวนะคะ 27 ตัว ไม่ต้องไปซื้อ ไม่ต้องไปลุ้น ดับแน่ๆ นะคะ 20